จะสุดท้ายแล้ว
จริงๆ
ของคอนเสิร์ตครั้งนี้
นี่ตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตผ่านมากี่นาทีแล้วฮะตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
6:40 โมง40
นาฬิกามันดูยากหรือว่า อะไร
ไม่ใช่ดูยากหรอกโง่เลย6:40 เราเล่นตั้งแต่กี่โมง
6:40 เราเริ่มกี่โมง5 โมง
5 โมงเท่าไหร่นะ5:30
ไหม อ๋อ
เวลาก็โอเคนะ
โอเค ทำไงดีอะกัน จริงๆจริงๆอ่ะเพลงที่เราเตรียมมามันก็หมดอยู่แค่ตรงนี้อะ เราทำไงที่เราจะแบบ อยู่เขาได้อีกนานๆอ่ะ
จริงๆแล้วเราก็อยากบอกว่าเราไม่อยากลงจากเวทีเลย
ไปตลาดก่อนไม่ค่อยกลับมาใหม่
ไปทำแนวอะไร
หาของกินไงค่อยกลับมาใหม่
อ๋อ
จริงๆทำไงดีอะ
คือจะบอกว่าทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวทีกับริทนะครับผมรู้สึกว่ามัน
จะซื้อเหรอ
เป็นอะไรที่แบบมันไม่ต้องทำงานนะครับ มันคือการที่เราได้มีความสุขร่วมกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
แล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรจากการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน มันคืออะไรบางอย่างที่มันไม่มีสาระ
ดีพูด เดี๋ยวนี่พูดดีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวตกไปฟังก่อนดิ แต่ว่า
ไวทองบอกว่า ลมแปรปรวน
แต่ถามว่าสิ่งที่ไร้สาระพวกนี้นั้น ทุกคนมีความสุขไหมครับ รักพวกเราสองคนไหม นี่แหละครับ
เขินจุง ไม่แต่ต้องอ๋อไม่ตรงกลาง
ฝั่งนี้น้อยใจไม่ได้ไม่ได้
ได้ ก็ อะไร ไม่ต้องบอกว่าคือพวกเราดีใจมากตั้งแต่เราอยู่บ้านเดอะสตาร์ด้วยกันมานะครับจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
ครับ 15
ไม่
3 ปี
3-4 ปี
3 ปีกว่า
ครับก็คืออยู่ตรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาคอนเสิร์ตที่นี่นะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ ทุกคนก็ยังมาตามเชียร์เรามาให้กำลังใจเราเหมือนเดิมเนาะน่ารักมากแล้วก็ดีใจมากที่ตอนแรกยังถามพี่เขาอยู่เลยว่าพี่วันนี้บัตรขายหมดไหมพี่มีคนมาดูไหมอะไรเงี้ยก็ดี
ครับ ไม่ใช่พี่ถามพ่อกูลิศเมื่อกี้เนี่ย
พ่อครับ
บัตรขายหมดไหมพ่อก็บอกว่า ไม่รู้ว่าหมดหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า หมดครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมครับผมเย้ ก็ถือว่าเป็นการมาทำบุญร่วมกัน
ไม่แล้ว ใช่นะครับก็คือรายได้
นะครับ
50% จะไปทำบุญนะครับอีก 50% เข้ากระเป๋ากันนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเนาะ
ครับดี
ไม่คิดจะเบรกเลยแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอา
รายได้ทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายของริทไปแล้ว รวมถึงค่าตัวต่างๆซึ่ง ก็หักคือไม่
เดี๋ยว
คือฟรีไง
กูมาฟรี เฮ้ย นี่
เรานับถือน้ำใจอะไรมาก
เดี๋ยวนี่ซ้อมเพลงแต่เริ่มขึ้นทางด่วนถึงที่นี่เลยเนี่ย
ไม่ฟรี
จริงจังเนี่ย
ไม่ฟรีไม่ฟรีแต่ว่า นิดหน่อย
ไม่จริงจริงๆมาฟรีก็ได้ งานบุญงานกุศลโอเค รอบหน้า ให้ขอความช่วยเหลือเลย ไม่ต้องคิดตรงคิดตังค์
ครับที่พูดแล้วนะครับผมก็ <laughs> สะกิดเลยสะกิดเลย
นะครับ
ผมชอบนะรู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรบางที
ทำไม
ไม่ได้ทำอะไรที่แบบขนาดนั้นนะแต่เขา
เขามองว่ามึงบ้าหรอ
ไม่ได้ บางทีเราร้องเพลงช้า ร้องเพลงช้าอยู่ต่อให้นะที่ได้ใส่ขับนี้
กัน
คือเราดีใจที่เขาแบบให้เราเกินร้อยอ่ะ
เขาจริงใจเขามอบให้ก็ดีแล้ว
นี่รับหน่อย
เกินตูดนี่ตูด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ทำไมหมาที่ดำอะครับ
คือ เขากำลังจะบอกว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของการอันนั้นน่ะอันนี้เป็นของลิศเราจะได้มีกันและกันไง
มีรถเข็นไหมฮะ ขอบคุณจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปลื้มปริ่มนะ
วางก่อน
มีความสุขมาก
อีกรอบไหมครับอีกรอบ
ๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ รักแล้วก็เอ็นดูเราสองคนนี้นะ
จริงๆ
ใช่จริงๆ
เอาไง
ไม่รู้อ่ะอยากอยู่นานๆอ่ะ
มีเต็นท์เปล่า
มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็เมื่อวานผมไปภาคเหนือมา
อีกแล้ว
เด็กเลย
ภาคใต้กรีดยางได้ภาคเหนือกรีดยางไม่ได้นะ
ไม่ได้ เอาไงดี
เอาไงครับ รู้สึกเหมือนเป็นคอนเสิร์ตที่ตามใจท่านผู้ชมมาก
ใช่ครับ
จริงๆเอาอะไรอ่ะ
เอาอีก ขอบคุณครับให้ริทครับผม
อ๋อขอบคุณ
อ๋อสองคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ขอบคุณนะ อ่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ชื่อพี่สวง
ไม่ต้องแนะนำ มา
อ่ะก็อยากจะบอกว่า
What's up
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน
จริงๆนาฬิกาเราก็เดินตาม
ถูกต้องครับ เวลาจะผ่านไปเรื่อย
เวลานาฬิกาก็เดินไปเรื่อยๆ
ๆใช่ครับ ตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้ว นาฬิกาก็เดินไปเรื่อยๆถามว่า ทุกวันนี้เรามีกันเพราะอะไรถามว่าทำไมถึงมีคนมารักกันรักริทเยอะขนาดนี้ นะครับผมจริงๆเราตอบเป็นเหตุผลเชิงแบบเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะ
คุณจะตอบเป็นไสยศาสตร์หรือไง
คือว่า
อย่ามา
ผมกำลังจะนำเข้าซึ้งๆช่วยกรุณาให้เกียรติผมบ้าง
จริงไหม ไม่รู้ไงเห็นอยู่ดีบอกว่าแม่ชอบซื้อหวยอะไรไม่รู้บนทุกอย่างไม่รู้
นั่นแหละถามว่าเรามีกันและกันเพราะอะไร ผมว่าไม่มีกันและลิเพราะอะไรก็ได้โอ้แค่นี้ก็ต้องมองหน้าถามว่าเรามีกันและลิเพราะอะไร ทำไมทุกคนถึงรักลิทำไมทุกคนถึงรักกันได้มากขนาดนี้นะครับ
ฮะ
ผมคิดว่า น่าจะเกิดเพราะว่าสิ่งนี้